งานนี้มีน้ำตา ดาราสาวเจ็บแต่ต้องทน เผยคลิปเบื้องหลังผสมตัวอ่อนมีทายาท เดินหน้าปั๊มทายาทหมื่นล้าน ดาราสาวแอริน ยุกระทัดเข้าพิธีแต่งงานไฮโซหนุ่ม เบน เบญจะ เบญจรงค์กุล เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม หกห้า ท่ามกลางการแสดงความยินดีมากมาย ล่าสุด ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม แอรินได้ออกมาเผยคลิป หลังจากที่ไปทำการฝังตัวอ่อนมารอบที่สอง โดยโพสต์นี้เธอได้ระบุแคปชั่นว่า การทำ ไอ ซี เอส ไอ ผสมตัวอ่อนรอบสองของแอร์ค่ะ รอบนี้ยากกว่ารอบแรกไม่รู้ทำไม แม้ว่าไข่น้อยกว่ารอบที่แล้วอีก รอบที่แล้วห้าฟอง รอบนี้สี่ฟอง อารมณ์สวิงขั้นสุด ตั้งแต่เริ่มฉีดยากระตุ้นเอง จนถึงความอึดอัด อืด และหน่วงของท้อง อาจจะเป็นเพราะว่ารอบนี้ฉีดไปด้วย และทำงานเยอะด้วย หอบไปฉีดที่สิงคโปร์ด้วย เห็นอะไรก็ร้องไห้ เห็นหมาก็ร้องไห้ เหนื่อยแหละ งอแงสุดๆ แต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ แม้ว่าหมอม่อนจะน่ารักขนาดนี้ แต่ขอให้รอบนี้เป็นการเก็บครั้งสุดท้ายนะคะ เจอกันอีกทีตอนพร้อมเป็นหม่ามี้เลยนะ แต่เราเจอกันนอกรอบได้นะคะ ขอขอบคุณคุณหมอม่อนคนสวย และพี่ๆพยาบาลทุกคนที่น่ารักนะคะ รัก และที่เป็นกำลังใจให้ตลอด และอดทนคอยปลอบเมื่อยามงอแง